สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเล่ากันในเรื่องของทศชาติชาดกนะคะ ที่เป็นชาดก10ชาติของพระพุทธเจ้านะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะเลือกมาเล่าในเรื่องของจันทกุมารชาดกนะคะ ซึ่งจะเป็นชาติที่ 7 ของพระพุทธเจ้าค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ ในครั้นโบราณ เมืองพาราณสีมีชื่อว่า บุปผาวดี มีกษัตริย์ทรงพระนามว่า พระเจ้าเอกราช และมีมเหสีนามว่า พระนางโคตมีเทวี พระราชบุตรองค์ใหญ่ทรงนามว่า จันทกุมาร จันทกุมารเป็นผู้ปรีชาสามารถ และมีน้ำพระทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตา จึงเป็นที่รักของประชาชนทั้งเมืองอยู่เสมอ ในเมืองบุปผาวดีนั้น มีพรานคนหนึ่ง ซึ่งมีนามว่า กันทหาร เป็นปุโรหิตในราชสำนัก การทหารมีหน้าที่ตัดสินคดีความ แต่กันทหารเป็นคนไม่ยุติธรรม ไม่ซื่อสัตย์ มักจะรับสินบนจากคู่ความอยู่เสมอ ข้างไหนให้สินบนมาก ก็จะตัดสินความเข้าข้างฝั่งนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ผู้ที่ได้รับความอยุติธรรมร้องโพธนาโทษของกันทหาร ไปได้ยินถึงพระจันทกุมาร แล้วพระจันทกุมารก็ทรงพิจารณาความอีกครั้ง โดยตัดสินไปโดยความยุติธรรม เป็นที่พึงพอใจของประชาชนทั้งหลาย ฝูงชนจึงแซ่ซ้องสดุดีความยุติธรรมของพระจันทกุมาร พระเจ้าเอกราชทรงได้ยินเสียงแซ่ซ้อง จึงตรัสถาม ครั้นทราบ จึงมีราชโองการว่า ต่อไปนี้ให้พระจันทกุมารแต่เพียงผู้เดียวที่ทำหน้าที่ตัดสินคดีความทั้งปวงให้แก่ประชาชน การทหารเมื่อถูกถอดออกจากตำแหน่งหน้าที่ ก็เกิดความเคียดแค้นพระจันทกุมารว่าทำให้ตนขาดผลประโยชน์ และได้รับความอับอายขายหน้าประชาชน จึงผูกใจพยาบาทแต่นั้นมา อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้าเอกราชทรงฝันเห็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เห็นความผาสุกสวยงาม ความร่มรื่น ในสวนสวรรค์ เมื่อตื่นจากฝัน พระองค์ยังทรงอาลัยอาวรณ์ และปรารถนาที่จะไปสู่ดินแดนอันเป็นสุขนั้น การทหารได้โอกาสจึงกราบทูลว่า ผู้ที่ประสงค์จะไปสู่สวรรค์มีอยู่หนทางเดียวเท่านั้น คือการทำบุญให้ทาน และการฆ่าบุคคลที่ไม่ควรฆ่า จะต้องกระทำการบูชายัญโดยพระราชบุตร พระมเหสี ประชาชนหญิงชาย เศรษฐี ช้างแก้ว ม้าแก้ว จำนวนอย่างละสี่ จึงจะไปสู่สวรรค์ได้ ด้วยความที่อยากจะไปเสวยสุขในสวรรค์ พระเจ้าเอกราชก็ทรงเห็นดีที่จะทำการบูชายัญตามที่กันทหารผู้มีจิตริษยาพยาบาททูลแนะ พระองค์ทรงระบุชื่อพระราชบุตร พระมเหสี เศรษฐี ประชาชน และช้างแก้วม้าแก้ว ที่จะทำการบูชายัญโดยพระองค์เอง อันที่จริงแล้ว กันทหารประสงค์ร้ายกับพระจันทกุมารเพียงองค์เดียวเท่านั้น แต่ครั้นจะให้บูชายัญพระจันทกุมารเพียงลำพัง ก็เกรงว่าผู้คนจะสงสัย จึงต้องให้บูชายัญเป็นจำนวนอย่างละสี่ พระจันทกุมารผู้เป็นโอรสองค์ใหญ่ก็ทรงอยู่ในจำนวนชื่อที่พระเจ้าเอกราชโปรดให้นำมาทำพิธีโดย จึงสมเจตนาของกันทหาร เมื่อช้าง ม้า และบุคคลที่ถูกระบุชื่อถูกนำมาเข้าเตรียมพิธี ก็เกิดความโกลาหลวุ่นวาย มีแต่เสียงผู้คนร้องไห้คร่ำครวญไปทั่ว พระจันทกุมารนั้น เมื่อราชบุรุษไปกราบทูล ก็ทรงถามว่า ใครเป็นผู้ให้พระราชาประกอบพิธีบูชายัญ ราชบุรุษทูลว่า กันทหาร ก็ทรงทราบว่า เป็นเพราะความริษยาพยาบาทที่กันทหารมีต่อพระองค์เป็นสาเหตุ ในขณะที่ราชบุรุษไปจับเศรษฐีทั้งสี่มาเข้าพิธีนั้น บรรดาญาติพี่น้องต่างพยายามทูลวิงวอนขอชีวิตต่อพระราชา รวมถึงพระราชบิดาและพระราชมารดาของพระเจ้าเอกราชเองก็รีบมาห้ามปราม แต่พระเจ้าเอกราชก็มิฟังคำห้ามปรามของพระราชบิดาและพระราชมารดา พระจันทกุมารทรงเห็นว่าเป็นเพราะพระองค์เองที่ไปขัดขวางหนทางของคนพาลคือกันทหารทำให้เกิดเหตุใหญ่ จึงทรงอ้อนวอนขอบิดาว่า ขอพระองค์โปรดประทานชีวิตข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวงเถิด แม้จะจองจำเอาไว้ก็ใช้ประโยชน์ได้ จะให้เป็นทาสเลี้ยงช้าง เลี้ยงม้า หรือขับไล่ไปเสียจากเมืองก็ย่อมได้ ขอประทานชีวิตไว้เถิด พระราชาได้ฟังพระราชบุตรก็ทรงสังเวชพระทัยจนน้ำพระเนตรไหล ตรัสให้ปล่อยพระราชบุตร พระมเหสี และทุกสิ่งทุกคนที่จับมาทำพิธี ครั้นกันทหารทราบขณะเข้าเตรียมพิธีก็รีบมาทูลคัดค้านและล่อลวงให้พระราชาคล้อยตาม ด้วยความหลงใหลในสวรรค์อีก พระราชาก็ทรงเห็นดีตามที่กันทหารชักจูง พระจันทกุมารทูลพระบิดาว่า เมื่อข้าพเจ้ายังเล็กๆ พระองค์โปรดให้พี่เลี้ยง นางนม ทะนุถนอมรักษา ครั้นโตขึ้นจะกลับมาฆ่าเสียทำไม ข้าพเจ้าย่อมกระทำประโยชน์แก่พระองค์ได้ พระองค์จะให้ฆ่าลูกเสีย แล้วจะอยู่กับคนอื่นที่มิใช่ลูกไปได้อย่างไร ในที่สุดเขาก็คงจะฆ่าพระองค์เสียด้วย พราหมณ์ที่สังหารราชตระกูลจะถือว่าเป็นผู้ที่มีประโยชน์ได้อย่างไร พราหมณ์นั้นคือผู้เนรคุณ พระราชาได้ฟังก็สลดพระทัยอีกครั้ง สั่งให้ปล่อยทุกชีวิตไปอีกครั้ง แต่ครั้นพราหมณ์กันทหารเข้ากราบทูลก็ทรงเชื่ออีกครั้ง พระจันทกุมารก็ทูลกราบพระบิดาว่า ข้าแต่พระบิดา หากคนเราจะไปสวรรค์ได้เพราะการกระทำบูชายัญ เหตุใดพราหมณ์จึงมิทำการบูชายัญบุตรและภรรยาของตนเองเล่า เหตุใดจึงได้ชักชวนให้คนอื่นกระทำ ในเมื่อพราหมณ์ก็ได้ทูลว่า ผู้ใดทำบูชายัญเองก็ดี ผู้นั้นย่อมไปสู่สวรรค์ เช่นนั้นควรให้พราหมณ์กระทำบูชายัญบุตรและภรรยาตนเองเถิด ไม่ว่าพระจันทกุมารจะกราบทูลอย่างไร พระราชาก็ไม่ทรงฟังบุคคลอื่นๆ อีกเป็นจำนวนมาก รวมทั้งพระวสุรกุมาร ผู้เป็นราชบุตรของพระจันทกุมารมาทูลอ้อนวอน พระเจ้าเอกราชก็ไม่ทรงยินยอมฟัง ฝ่ายการทหารเกรงว่าจะมีคนมาชักจูงพระราชาอีก จึงสั่งให้ปิดประตูวังและทูลเชิญพระราชาให้ไปอยู่ในที่อันที่คนอื่นเข้าเฝ้ามิได้ เมื่อถึงเวลาทำพิธี ก็มีแต่เสียงคร่ำครวญของราชตระกูลและฝูงชนที่ญาติพี่น้องถูกนำมาเข้าพิธี ในที่สุดนางจันทาเทวี ผู้เป็นพระชายาของพระจันทกุมาร ซึ่งได้พยายามทูลอ้อนวอนขอพระราชาสักเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผล นางจันทาเทวีจึงได้ติดตามพระจันทกุมารลงไปยังหลุมบูชายัญ โดยเมื่อกันทหารนำถาดทองมารองไว้ และเตรียมจะบั่นคอพระจันทกุมาร พระนางจันทาเทวีก็ได้เสด็จลงไปสู่หลุมบูชายัญ ประนมหัตถ์บูชา กล่าวสัจจะวาจาขึ้นต่อเทพเทวาทั้งหลาย เมื่อพระนางกระทำสัจจกิริยา พระอินทร์ได้สดับถึงถ้อยคำนั้น จึงได้เสด็จลงมายังเทวโลก ถือค้อนเหล็กมีไฟลุกโชติช่วง ตรงมายังพระราชา และพูดข่มขู่พระเจ้าเอกราช ให้พระเจ้าเอกราชตกพระทัยสุดขีด สั่งให้ปล่อยคนทั้งหมดจากเครื่องจองจำ ทันใดนั้น ประชาชนที่รุมล้อมอยู่ก็ช่วยกันเอาก้อนหิน ก้อนดิน และท่อนไม้ขว้างปาทุบตีกันทหารพราหมณ์จนสิ้นชีวิต แล้วหันมาจะฆ่าพระราชา แต่พระจันทกุมารเข้าตรงกอดพระบิดาไว้ ผู้คนทั้งหลายก็ไม่กล้าทำร้าย ด้วยเกรงว่าพระจันทกุมารจะพลอยบาดเจ็บไปด้วย จากนั้นมหาชนก็ได้กระทำพิธีอภิเษกให้พระจันทกุมารขึ้นเป็นพระราชา ทรงปกครองบ้านเมืองโดยความยุติธรรม พระจันทกุมารปกครองบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุข ตลอดจนถึงพระชนชีพ ก็ได้เสด็จไปเสวยสุขอย่างเทวโลก โดยเหตุที่ทรงเป็นผู้ปกครองที่ดี มีไว้ซึ่งความยุติธรรม ไม่หลงเชื่อวาจาคนโดยง่าย และปฏิบัติตนเป็นคนซื่อตรง ค่ะนิทานของเรานะคะก็ได้จบไปแล้วนะคะ กับเรื่องของจันทกุมารชาดกนะคะ จันทกุมารชาดกนะคะ เป็นเรื่องราวของพระโพธิสัตว์นะคะ ที่เสวยชาติเป็นพระจันทกุมารนะคะ ซึ่งในชาตินี้นะคะจะเป็นการบำเพ็ญบารมีในเรื่องของขันติบารมีนะคะ ขันติบารมีนะคะ หมายถึงการอดทนที่จะชำระกิเลสในตัว การไม่หวั่นไหวต่อปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆ การไม่หวั่นไหวต่อคำสรรเสริญหรือคำนินทาค่ะ